Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News รัฐสภาเสียงข้างมาก 494 ต่อ 40 เสียง เห็นชอบร่างพ.ร.บ.ตำรวจแห่งชาติ สร้างสถิติใหม่ พิจารณาต่อเนื่อง 7 ครั้ง ใช้เวลาทำในกมธ.นาน 1 ปี 5 เดือน ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา วาระพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ พ.ร.บ.ตำรวจแห่งชาติ ต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 7 ได้พิจารณาในวาระ 2 แล้วเสร็จ และลงมติว่าจะเห็นชอบหรือไม่ โดยมติเสียงข้างมาก 494 เสียง เห็นด้วย ไม่เห็นด้วย 40 เสียง งดออกเสียง 4 เสียง พร้อมกับเห็นชอบกับข้อสังเกตของกมธ.ก่อนที่จะส่งร่างพรบ.ดังกล่าวให้คณะรัฐมนตรีหรือครม.ดำเนินการในขั้นตอนต่อไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่าร่างพรบ.ตำรวจแห่งชาติถือเป็นกฎหมายว่าด้วยการปฏิรูปประเทศฉบับแรกที่รัฐสภาเห็นชอบโดยใช้การประชุมต่อเนื่องยาวนานที่สุดถึง 7 ครั้งขณะเดียวกันยังเป็นร่างกฎหมายที่ใช้เวลาพิจารณาในชั้นกรรมาธิการนานถึง 1 ปี 5 เดือนนับตั้งแต่ที่รัฐสภาลงมติรับหลักการเมื่อ 24 กุมภาพันธ์ 2564 ทั้งนี้พบว่ากมธ.ที่ทำหน้าที่พิจารณาในวาระ 2 นั้นต้องออกจากตำแหน่งไปถึง 2 คนได้แก่นายศิระเจนจาคะอดีตสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐและนายวิเชียรชวลิตอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐนอกจากนี้พบว่านายวิรัต รัตนเศรษฐ์สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐที่ทำหน้าที่ประธานกมธ.ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะต้องคดีทุจริต ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ